สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาชมข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับผมแปลงนา อีกหนึ่งไร่นะครับผมไว้สำหรับทำข้าวปลูกนะครับผมเป็น ไว้สำหรับทำพันธุ์ข้าวนะครับข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับผม เป็นนาดำนะครับผม ดำประมาณ 2-3 กีบต่อ1กอนะครับเห็นไหมครับ1กอเราก็จะได้กออย่างใหญ่เลยนะครับผมเป็นนาที่อยู่ ตรงบ้านนะครับผมที่ปลูกแปลงถั่วนะครับผม ข้าวเหนียวดำอสิตะจะสังเกตได้ว่าแปลงข้าวโดยรอบนะครับเขาก็จะเกี่ยวกันหมดแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่ ที่นี่ก็จะนิยมทำข้าวกข6นะครับส่วนผมจะทำเป็นข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับผม นี่สังเกตไหมครับแปลงนาข้างๆก็คือ เกี่ยวกันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือเฉพาะแปลงนี้นะครับผมแปลงของผมเอง ข้าวเหนียวดำอสิตะเพราะว่า ทำงานประจำนะครับเนาะมีวันหยุดแค่วันเสาร์อาทิตย์นะครับผมไม่สามารถตามรถ ข้าวมาเกี่ยวให้เราได้นะครับถ้าไม่ได้จองคิวนะครับถึงไม่จองคิวเราก็จะ ไม่ทันเขานะครับถ้าใครนาใกล้ๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงแก้ปัญหาโดยการ ปลูกข้าวที่มีอายุ เยอะมากกว่าข้าวกข6นะครับผมหรือข้าวเยอะมากกว่าข้าวหอมมะลินะครับผม ส่วนที่นี่นิยมปลูกข้าวกข6นะครับ จะอยู่ที่อายุประมาณ ช่วงเก็บเกี่ยวช่วง วันที่9ถึงประมาณวันที่18นะครับผม ส่วนใหญ่จะเกี่ยวในช่วงนี้นะครับข้าว เหนียวกข6ส่วนผมจะทำเป็นข้าวเหนียวดำอสิตะนี่ครับผมของผมตอนนี้ก็ได้ อายุประมาณ65วันนะครับเหลืออีกประมาณ2อาทิตย์นะครับผม อีก2อาทิตย์ก็น่าจะเก็บเกี่ยวพอดีนะครับผมส่วนอีกแปลงหนึ่งอีก1อาทิตย์ได้เก็บเกี่ยวนะครับแปลงนี้จะทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับผมเพราะว่า เราได้ทำการปักดำนะครับหว่านกล้าแล้วก็ปักดำนะครับผม ถ้าใคร สังเกตหรือได้ชมคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่า เรามีการทำการ ให้ดูนะครับตั้งแต่หว่านกล้าหว่านเมล็ดกล้าการปักดำนะครับผม การกำจัดศัตรูพืชโดยการกำจัดวัชพืชนะครับโดยการถอน หญ้านะครับผมไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในการ ข้าวเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็มีการคัดเมล็ดพันธุ์โดยประจำนะครับ รวงไหน ข้าวชนิดไหนที่ปนออกมานะครับจะสังเกตได้ง่ายนะครับเพราะว่าข้าวเหนียวดำอสิตะ ความสูงเขาจะอยู่ที่ประมาณ 120-130 เซนนะครับผม จึงทำให้ความสูงของเขาจะมีความเตี้ยกว่าข้าวกข6นะครับผม เมื่อมีข้าวกข6ปนมานะครับเขาก็จะสูงกว่าหรือข้าวชนิดอื่นนะครับจะมีความสูงกว่าเราก็ทำการตัดยอดเด็ดยอดของเขาไปนะครับผมเด็ดยอดรวงนะครับผม จะทำให้ เมล็ดพันธุ์ของเรานั้นบริสุทธิ์นะครับผมก็คือ บริสุทธิ์มากที่สุด คือให้มีการปนเปื้อนของข้าวชนิดอื่นน้อยที่สุดนะครับผมเราทำเป็นนาดำนะครับไม่ใช่นาหวานนะครับผม เราทำเป็นแปลงข้าวเมล็ดพันธุ์นะครับข้าวเหนียวดำอสิตะ ข้าวชนิดนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับผมข้าวชนิดนี้คุณสมบัติของเขาก็คือ มีความหอมและความนุ่มเป็นพิเศษเลยนะครับผมอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 170 ถึง 180 วัน ความสูงของเขาจะอยู่ที่ 120 ถึง 130 เซนนะครับการแตกกอดีลักษณะลำต้นจะเป็นสีเขียวนะครับเมื่อยังไม่สุกเต็มที่เขาก็จะมีลักษณะเหมือนข้าว เหนียวกข6เลยครับก็คือลำต้นเขียวเมล็ดก็จะเขียวนะครับผมพออายุได้ประมาณ 65-70 วันใกล้จะสุกนะครับผมเขาก็จะมีความเข้มขึ้นแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ยอดรวงเขาก็จะเข้มขึ้นจากด้านปลายนะครับผม ความสุกก็ค่อยๆไล่มาตรงบริเวณโคนนะครับเป็นข้าวที่คอรวงสั้นนะครับผม คอรวงสั้น แต่ว่ารวงก็จะยาวนะครับผมผลผลิตค่อนข้างดีนะครับผมที่สำคัญ มีความหอมนุ่มอร่อยมากเลยนะครับผม ลองดูครับผม ข้าวเหนียวดำอสิตะ แปลงเมล็ดพันธุ์นะครับผมแปลงนี้ครับผม ทำไว้คัดสายพันธุ์โดยเฉพาะเราคัดข้าวที่ปนออกให้หมดมากที่สุดนะครับ 3-4 รอบ นี่ครับผมแปลงนาแปลงนี้ครับผมเป็นข้าวที่ เหมาะสำหรับ คนที่ไม่มีเวลาในการดูแล รักษานะครับไม่มีเวลาในการตามรถเกี่ยวนะครับคือเกี่ยวข้างหลังที่หลัง แปลงของเพื่อนนะครับผมเห็นไหมครับแปลงอื่นเกี่ยวกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังเกี่ยวอยู่ทางนู้นนะครับผมวันนี้ก็วันที่16นะครับ16พฤศจิกายนนะครับผมข้าว เหนียวดำอสิตะก็จะมีอายุเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ประมาณ18ถึง 25นะครับผมแล้วแต่ พระอาทิตย์จะขึ้นของเขตจังหวัดไหนใกล้ที่สุดนะครับถ้า แถวอุบลแถวมุกดาหารอำนาจติด แม่น้ำโขงทางทิศตะวันออกนะครับก็จะทำให้ ข้าวเริ่มสุกในวันที่18ถึง20นะครับน่าจะได้เริ่ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการ เมล็ดนะครับผมแล้วก็ ปริมาณน้ำความชุ่มชื้นความแข็งแรงของต้นข้าวที่เราปลูกไปนะครับผมนี่ครับผม ข้าวเหนียวดำอสิตะเป็นข้าวที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีเวลา แปลงนี้จะเป็นแปลง เมล็ดพันธุ์นะครับผม ท่านไหนสนใจเมล็ดพันธุ์นะครับผมก็ กด เบอร์โทรได้ตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรขึ้นข้างล่างนี้เลยนะครับผม แปลงเมล็ดพันธุ์จับจองไว้ได้นะครับผม สอบถามราคากันได้นะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวดำอสิตะ เหนียวหอมนุ่มอร่อยนะครับผม ส่วนใหญ่ จะสีแบบธรรมดานะครับแค่สีธรรมดาก็จะทำให้สีของเมล็ดเขานั้น เข้มนะครับผมสีแบบธรรมดาคือสีข้าวทั่วไปเหมือนข้าวขัดขาวทั่วไปนะครับแต่ว่าสีม่วงของเขานั้นก็ยังจะหลงเหลืออยู่ใน เมล็ดนะครับผมก็คือจะไม่หมดนะครับสีเขาก็จะสวยเวลาไปแช่แล้วก็ไปนึ่งนะครับจะออกสีม่วงอ่อนๆนะครับผมแต่ถ้าใครชอบสีดำก็คือ เราไปสีแบบข้าวกล้องนะครับผมก็คือเป็นการกระเทาะเปลือกแล้วก็ ให้เหลือเยื่อหุ้มเมล็ดและจมูกข้าวนะครับผมเพื่อมีประโยชน์ สำหรับท่านที่ชอบทานแบบมีประโยชน์สูงสุดนะครับผมในเมล็ดข้าวหนึ่งเมล็ดนะครับแต่ว่า เป็นข้าวเหนียวนะครับนอกเวลาไปปั้นมันจะไม่จับกันเป็นก้อนนะครับ เวลานึ่งจึงนิยมนำมาผสมกับข้าวกข6หรือข้าวขาวทั่วไปนะครับผม ข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับคุณสมบัติของเขานะครับเป็นข้าวที่น่าปลูก อีกหนึ่งชนิดนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าสีเป็นข้าวกล้อง แบบไม่กระทบเปลือกก็จะนำไปทำขนมนะครับผม ข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับผมเป็นข้าวที่น่าปลูกมาก ลมแรงมากเลยครับวันนี้ครับผมวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับผม ข้าวได้อายุประมาณ 65 วันประมาณ 2 อาทิตย์นะครับน่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับช่วงสิ้นเดือนพอดีนะครับผม ข้าวเหนียวดำอสิตะ ข้าวเหนียวดำอสิตะอายุ 170-180 วันนะครับขึ้นอยู่กับ ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำแล้วก็ จังหวัดที่ใกล้ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมก็จะได้เกี่ยวเร็วขึ้นนะครับผม ส่วนของผมก็น่าจะนู่นนะครับอีก2 อาทิตย์แปลงนี้ แปลงเมล็ดพันธุ์ผมจะทำช้ากว่าแปลงที่อีกแปลงหนึ่งที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ คือจะหว่านก่อนนะครับแปลงนั้นจะทำเป็นนาหว่าน ประมาณ4 ไร่กว่าๆนะครับผม ข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับผม เป็นข้าวที่ อยากให้ลองทานนะครับ หอมเหนียวนุ่มอร่อยปีที่แล้วทำแค่1 ไร่บริเวณตรงนี้นะครับไม่พอ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับไม่พอกับที่ต้องการทานนะครับตอนนี้ข้าวเราก็ยังสีเขียวขจีอยู่เลยครับส่วนแปลงอื่นก็ทำการเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แปลงเราอายุ รอให้เขาเก็บเกี่ยวเสร็จหมดก่อนนะครับเราถึงเก็บเกี่ยวเราไม่มีเวลาในการ ติดตามรถเกี่ยวข้าวนะครับ เพราะเราทำงานประจำอยู่นะครับเวลาว่างก็คือเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้น ข้าวที่เรา จะได้ ก็คือจะเป็นข้าวชนิดนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ตามล่าหาพันธุ์ข้าวชนิดนี้นะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้เราจะไม่ได้เกี่ยวนะครับผม เพราะว่าตาม เมล็ดพันธุ์ของเขาไม่ได้นะครับตามรถเกี่ยวไม่ได้นะครับจะเกี่ยวคือต้องไปเฝ้ารถเกี่ยวจริงๆนะครับถึงจะได้เกี่ยวเพราะว่าถ้าใครไม่เกี่ยวช่วงนี้เมล็ดพันธุ์ก็จะสุกและกรอบ ไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทั้งลมทั้งแดด แบบว่า ลมแรงมากเลยนะครับทำให้ข้าวของเราต้นล้มแล้วก็ข้าวจะแก่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คนก็เลยจำเป็นต้องหารถเกี่ยวให้พร้อมแต่ว่า ข้าวชนิดนี้นะครับไม่ต้อง รอรถเกี่ยวนะครับผม คือจะเกี่ยวทีหลังนะครับไม่ได้ไปรีบไปเร่งเกี่ยวพร้อมกับคนอื่นนะครับอันนี้คุณสมบัติเด่น เลยนะครับผม เพราะว่ารถเกี่ยวแถวนี้ยังน้อยต่อความต้องการอยู่นะครับคือไม่พอนะครับผม ยังต้อง นายังไม่สมดุลกับรถเกี่ยวเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับผมข้าวเหนียวดำอสิตะอายุ 170-180 วันเป็นข้าวไวต่อช่วงแสงนะครับผมเป็นข้าวนาปี ความสูงเขาจะอยู่ที่ 120-130 เซนติเมตรนะครับอยู่ที่ระดับหน้าอกนะครับผม ไม่ล้มง่ายต้นแข็งแรงต้นเตี้ยนะครับผมเหมาะสำหรับนาลุ่ม นา ที่มีน้ำตลอดนะครับข้าวเขาจะสวยแบบนี้นะครับผมก็ทำนาที่ติดกับ บ้านแบบนี้นะครับผมข้าวเหนียวดำอสิตะ ลองดูนะครับผม ลองหามาปลูกดูนะครับท่านไหนสนใจเมล็ดพันธุ์ติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับผม เมล็ดพันธุ์มีแบ่งปันนะครับผมข้าวเหนียวดำอสิตะน่าปลูกมากครับข้าวชนิดนี้ขอบอกเลยครับถ้าได้ชิมแล้วจะติดใจ สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็มาอัปเดตต่อว่าจะพร้อมเกี่ยววันไหนนะครับผม ข้าวเหนียวดำอสิตะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม